สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันคลิปนี้ค่ะ วันนี้ขวัญมีคำถามที่ร้านทอง มักเจอบ่อยๆๆๆเวลาลูกค้าเข้ามาถามที่ร้านนะคะ ก็เลยรวบรวมเอาไว้ แล้วก็มาตอบในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะไม่ตอบเอง เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อยู่กับคุณอินเหมือนเดิมคุณอินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าวเสียงสดใสมากเลย <laughs> คุณอินคะรบกวนเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
แว่วๆมาว่าน้องๆพนักงานเราที่หน้าร้านเนี่ยเจอคำถามพวกนี้บ่อยมากจนต้องหยิบมาทำเป็นคอนเทนต์กันเลยทีเดียวคำถามแรกขออนุญาตนะคะวันนี้ก็เลยแบบว่ามาเป็นโพย
อืม อืม อือหือ
<laughs> คือแบบเยอะมากเลยนะคะอ่ะคำถามแรกอารมณ์เหมือนอ่านจดหมายรักอะ
อือหือ
คำถามแรกพี่อายุเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ครับ
โกรธอะ เฮ้ยเกือบเคาะกระดิ่งอีกแล้ว อ่ะเข้าประเด็นเลยละกันค่ะคำถามแรกที่พบบ่อยนะคะนั่นคือค่ากำเหน็จคืออะไร
<laughs> ค่ากำเหน็จก็คือค่าแรงของร้านทองอะครับ
ค่ะ ค่าแรงของร้านทอง
เหมือน เหมือนเราได้ส่วนต่างจากค่าตรงเนี้ยเพื่อเป็นการเอามาใช้แบบ บริหารร้านเพื่อให้ร้านอยู่รอด
มันก็เหมือนค่าธรรมเนียมร้าน
อะไรประมาณนั้นครับ
อ๋อแล้วค่ากำเหน็จคือราคาเดียวกันทั้งทองเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
ไม่ครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าทองนั้นอ่ะเรารับมาราคาสูงหรือราคาน้อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วค่ากำเหน็จของร้านเราเริ่มต้นอยู่ที่
200 บาทครับ
คุณจะบ้าเหรอ
<laughs> ก็ร้านผมขายเยอะผมเอาค่ากำเนิดแค่นี้ก็พอแล้ว
ใจดี
<laughs>
อุ้ยดูแบบมีมงกุฎมา <laughs> ก็คือเป็นค่าธรรมเนียมของแต่ละร้านที่จะเก็บก็คือไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะมาตรฐานตายตัวว่าทุกๆร้านต้องเก็บเท่าเรา
อือหือ ใช่ครับ
บางร้านอาจจะแพงกว่าก็เป็นไปได้
ปกติแล้วก็อยู่ประมาณ500-600 700ประมาณนี้
หรอ ของเรา200เอง
ใช่ใช่ใช่
ราคาดีมากนะคะโอเคคำถามข้อถัดไปค่ะลูกค้าเวลามาร้านเราก็จะชอบถามว่าทำไมเวลาประกาศราคาทองคำเนี่ยเขาถึงไม่รวมค่ากำเหน็จไปในราคาทองคำให้เป็นก้อนเดียวเลยล่ะคะจะมาแยกเป็นสองก้อนให้มันงงทำไมล่ะคะคุณอินขา
อื ม เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ย ก็จะคิดค่ากำเนิดไม่เท่ากันไงครับ
อืม
บางร้านอ่ะลายเขาสวยเขาไปเอามาจากที่ สักที่หนึ่งที่ดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะ ค่ะ
หรือว่าเขาไป หาไกลเป็นการเดินทางที่ไกลอาจจะต้องคิดค่ากำเนิดที่แพงขึ้น
มันก็จะมีค่าใช้จ่ายต้นทุนเพิ่มขึ้นจากราคาทองว่าอย่างนั้น
ใช่ อาจจะอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยแล้วต้องบินมาที่กรุงเทพเพื่อ
โอ้ เพื่อมารับทองแล้วกลับไปขายอะไรอย่างนี้
มารับทองอะไรเงี้ย ครับ
โอเคก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงจะต้องมีค่ากำเหน็จแล้วก็ค่ากำเหน็จเนี่ยทำไมรวมกับราคาทองเป็นก้อนเดียวไม่ได้
อือหือ
เนาะเพื่อความง่ายในการบริหารจัดการของร้านนั่นเองนะคะอ่ะ มาดูข้อถัดไปคุณอินขาทำไมราคาซื้อทองกับราคาขายทองถึงแตกต่างกันล่ะคะ
ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือทองรูปพรรณ
ค่ะ
ทองรูปพรรณเนี่ยจะโดนหัก5%ครับ
อืมเป็นมาตรฐานเลยว่าต้องโดนหัก 5%
อืม ใช่เวลาเอามาขายคืนร้านทองเนี่ย
ค่ะ
ก็จะโดนหักประมาณ5-6%ประมาณนี้
อ่าฮะโอเค
อ่าเพราะว่าในทองรูปพรรณเนี่ย
ค่ะ
มีส่วนหนึ่งที่เป็นทองที่เปอร์เซ็นต์ต่ำก็คือน้ำประสาน
อ
ที่ช่วยืทำให้ขึ้นรูปทองได้ดี
ม ซึ่งก็จะอยู่ในทองรูปพรรณนั่นเองแต่ถ้าเป็นทองคำแท่ง
ใช่ ก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากค่าดำเนินการครับ
ก็จะถูกหักน้อยกว่า
ใช่ น้อยกว่าขนาดไหนน้อยกว่าขนาดที่ทองแท่งถูกหักหลักร้อยทองรูปพรรณถูกหักหลักพันเลยนะ
จริงไหม
อืม เยอะต่างกัน10 เท่าอะครับ
เยอะมาก
<laughs>
ถ้าคิดว่าจะซื้อมาเพื่อที่จะขายเอากำไรก็แนะนำว่าเป็นทองคำแท่ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาเพื่อใส่ด้วยแล้วก็พอใจขายขายก็รูปพรรณก็ได้
ใช่ครับ
หรือซื้อมาใส่เก็บสะสมไม่ได้คิดจะขายก็รูปพรรณก็ได้เช่นเดียวกัน
ของใส่ของใช้ซื้อมาถ้าได้ใส่ได้ใช้ยังไงก็ถูกครับ
อืม ถูกต้องครับโอเค มาดูข้อถัดไปคุณอิงคะ อันเนี้ยอาจจะลึกซึ้งหน่อยนะคะ เคยมีคนมาถามว่า แล้วใคร เป็นคนกำหนดราคาทองคำล่ะคะคุณอิน
อืต้องบอกก่อนว่าราคาทองคำเนี่ยครับ ก็จะถูกกำหนดคร่าวๆโดย ราคาอ้างอิงของราคาโลกอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ราคาที่ผลิตออกมาอะไรเงี้ยเป็นต้นทุนครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เขาจะเป็นคนกำหนดคือสมาคมค้าทองคำแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นร้านส่ง
อือหือ อืม
ร้านส่งใหญ่ๆเนี่ยถ้าสมมติว่ามี การปรับเปลี่ยนราคาทองที่ผันผวน
ค่ะ
อาจจะช่วยเข้าไปคุยแล้วก็แนะนำกับทางสมาคมได้ด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็คือบุคคลหรือว่าหน่วยงานที่มีบทบาท
ครับ
ในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดราคาทองคำนั่นเองนะคะแอบกระซิบถามนิดนึงได้ไหมพอเขามีการรวมตัวกันแบบนี้แล้วเราเคยเจอสถานการณ์เศรษฐกิจที่อยู่ดีราคาทองคำวันหนึ่งอะคือแบบพุ่งขึ้นพุ่งลงพุ่งขึ้นพุ่งลงแบบ
อือหือ ใช่ครับ
ถี่มากสูงมากมันแปรปรวนไปหมดเลยล่ะค่ะเขาสามารถที่จะทำให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตรึงราคาได้ไหม
อาใช่ๆๆ
ถ้าบอกว่าตรึงราคาได้ไหมต้องบอกว่า ได้แต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับอาจจะแบบแค่แบบ
อืม
เออพยายามชะลอให้มันลงช้าหน่อยหรือชะลอให้มันขึ้นช้าหน่อย เท่านั้นเอง
อืม มาดูหัวข้อถัดไปคุณอิงขามีคำถามเช่นเดียวกันค่ะว่าเรามีวิธีในการดูเปอร์เซ็นต์ทองอย่างไรว่าทองเนี่ยถูกต้องตามป้ายที่เขียนเอาไว้หรือไม่
ถ้าวิธีโดยละเอียดเลยอะครับก็คือ
ค่ะ
มาตรฐานเขาจะใช้การสีหิน
อ่า
และหยดกดลงไป
เพื่อเช็ค
ใช่เพื่อเช็ค
ว่าเป็นทองไหมโอเค
แล้วก็ถ้าชำนาญขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ค่ะ เซียนอีกหน่อยนึง
อย่างเช่นร้านผมทำกันก็คือสีหินแล้วก็ดูเลยว่าสีมันใช่หรือเปล่า
ค่ะ เออเลิศไม่ต้อง test คือดูด้วยตาเปล่า
<laughs> ดูด้วยตาเปล่าเลย
ซึ่งก็จะเห็นเลยว่าถ้าเป็นทองแท้เนี่ย สีเขาจะเป็นสี
สีทองแล้วก็
ค่ะ
มีน้ำมีนวลหน่อยถ้ามันสีซีดหรือสีออกขาวๆเนี่ย
อ่ะ อืม ค่ะ
ก็ให้ไว้ว่ามันอาจจะเป็นทองที่ผสมมาต่ำกว่ามาตรฐาน
อืม อาจจะเป็นพวกทองเคอะไรแบบนี
ใช่แต่ถ้าส้มกว่าปกติ
้ อือหือ
ตัวเนี้ยก็จะเป็นทอง99
อ๋อก็คือสวยเลย
ใช่
เนื้อดีน้ำดีเลย
ใช่ครับ
โอเคค่ะก็
หรือไม่งั้นอาจจะโดนทองแดงย้อมแมวมาก็ได้
จะพูดเลยว่าสีสวยขนาดนี้ไว้ใจได้ไหม
<laughs>
นะคะอ่ะก็เป็นวิธีการเช็คแบบง่ายๆนะคะแต่ว่ามันจะมีอีกหนึ่งวิธีคุณอิงคะที่สามารถเช็คได้แบบ 100% เลยว่าอันเนี้ยเป็นทองมาจากไหนอะไรยังไง
อืม
นั่นคือการเช็คแบบ
การตรวจเข้าแลบครับ
โอ้ยเข้าแลบเลยเหรอ
ใช่ครับ มันจะมีการตรวจเข้าแลบหรือการยิงเครื่องเอ็กซเรย์ลงไป
อ้าว อ๋อ
เพื่อดูความหนาแน่นของทอง
ค่ะซึ่งจริงๆโดยวิธีเบื้องต้นที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถเช็คได้ระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็จากประสบการณ์ด้วย
ใช่ครับผม
ก็เพิ่มความชัวร์แหละว่าเช็คแบบเนี้ยก็ได้ผล 99.99%
<laughs>
เคยเจอทองปลอมไหม
โอ้เป็นกล่องเลยครับ
<laughs> ก็ต้องมีบ้างอะเนาะ
<laughs> เป็นบทเรียนบทเรียนที่เยอะ
เป็นบทเรียนจะได้ฝึกวิชาเก่งๆไงคะ
<laughs> ครับ
โอเคอะมาดูคำถามข้อถัดไปคุณอิงคะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าร้านทองร้านไหน เขาเรียกว่าผ่านการรับรองจากสคบบ้างเอ่ย
เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยครับแล้วก็มันจะมีแบบให้
อืม
search ชื่อร้านใส่ชื่อร้านลงไปครับ
ค่ะ อ่ะ
ก็จะรู้ว่าร้านร้านนั้นน่ะอยู่ใน สมาคมค้าทองไหม
อืม
แค่นั้นก็จะ รู้แล้วว่าโอเคใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเว็บไว้ให้ข้างล่างแล้วกัน
โอเคคุณอิงคะถ้าสมมติว่าไป search แล้วไม่เจอชื่อร้านล่ะ
อืถ้าไม่เจอชื่อร้านแต่ว่าถ้าดูจาก ตาร้านที่อยู่ในสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือต่างๆที่อยู่ในทองอะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันมีตาร้านตัวเนี้ยก็พอจะไว้ใจได้บ้าง
อืมก็สามารถเช็คทดแทนกันได้ ไปกันต่อด้วยความรวดเร็วค่ะทองในประเทศไทยถูกนำเข้ามาจากประเทศอะไรบ้าง
ก็เท่าที่รู้ก็เป็นออสเตรเลียสิงคโปร์ฮ่องกงหรือสวิตครับ
อืม เอทราบมาว่าอเมริกาก็มีเหมืองแร่ทองคำขนาดใหญ่เหมือนกันเราไม่นำเข้ามาเหรอคะ
ต้นทุนในการเดินทางด้วยไงครับส่วนหนึ่ง
อืม
เพราะพวกเนี้ยมันต้องชิปปิ้งเข้ามาทางเรือหรืออะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องขน
อือฮึ ค่ะ
ให้มันต้นทุนมันน้อยที่สุด
อา
อ่า
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเป็นคำตอบว่าทำไมเราถึงนำเข้าจากประเทศเหล่านี้นะคะก็จะมีออสเตรเลียเนาะมีสิงคโปร์
ใช่ครับ มีฮ่องกง
มีฮ่องกงหรือว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่เรานำเข้าเข้าในปัจจุบันนี้ค่ะไปกันต่อด้วยความรวดเร็วคุณอินคะทองคำแท่งมีจำหน่ายตั้งแต่น้ำหนักเท่าไหร่บ้างคะ
ใช่ครับ เริ่มต้นตั้งแต่1กรัมยัน10 บาทเลยครับ
โอ้โฮ ไล่ไปเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ
แล้วของร้านเราล่ะ
ก็มีตั้งแต่1กรัมยัน10 บาทเหมือนกันครับ
1 กรัม2 สลึง1 สลึง ต้อง1 สลึงก่อนค่อยไป2
แล้วก็
สลึงสิ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
1 กรัม1 สลึง2 สลึงโอเค
1 บาท
1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะก็สามารถเลือกซื้อสะสมที่ร้านเราได้เหมือนกันนะคะ คุณอิงค่ะมาที่คำถามข้อสุดท้ายค่ะก็จะแบบว่า ทางการนิดนึงนะคะท่านผู้รู้ ราคาทองมีความเกี่ยวข้องกับน้ำมันและตลาดหุ้นอย่างไรบ้างคะ
จริงๆแล้วน้ำมันเนี่ยครับมัน ต้องซื้อขายด้วยดอลลาร์เท่านั้น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นดอลลาร์เนี่ยมันก็เลยเป็นตัวที่ ผูกกับราคาน้ำมันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วทองเนี่ย
อา
ส่วนมากก็จะซื้อด้วย ดอลลาร์
ค่ะ
คราวเนี้ยมันก็เลยผันผวนไปในทิศทางเดียวกันกับราคาน้ำมัน
อือฮึ
ดอลลาร์แล้วก็ทองครับ
ก็คือเหมือนกับว่า3ตัวเนี้ยก็สามารถที่จะเอาอะไรไปซื้อกันก็ได้
ใช่
น้ำมันไปซื้อทองก็ได้
แต่คงไม่มีใครเอาน้ำมันมาซื้อทองนะครับ
ก็ไม่แน่นะให้1เหมืองน้ำมันแลกกับทองเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาน้ำมัน95มาซื้อที่ร้านทองก็คงไม่ได้
ก็ไม่น่าจะใช่เปล่าเธอ
อ่า
อันนี้คือณปัจจุบันแต่ว่าอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงได้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นะคะคุณอินคะแล้วเรื่องของตลาดหุ้นล่ะคะ
ตลาดหุ้นเนี่ยครับเป็นเรื่องของค่าเงินครับเมื่อไหร่ค่าเงินอ่อนตัวหรือแข็งตัวเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็มีผลกับราคาทองอยู่แล้ว
อือฮ
เพราะว่าทึองเนี่ยมันเป็นค่ากลางที่ใช้ยึดครับจริงๆแล้วทองไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงแต่เป็นค่าเงินต่างหากที่ขึ้นและลง
อือฮึ ค่ะ อ๋อ โดยเอาทองเนี่ยเป็นเหมือนกับว่า
บรรทัดฐาน
บรรทัดฐาน
อือหือ
โอ้โหฟังดูแล้วลึกเกินไปค่ะข้อนี้ดิฉันว่าคุณลูกค้าหน้าร้านคงจะเลิกถามหมดแล้วค่ะตอนนี้นะคะอ่ะเรียกว่าได้คำตอบกันครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคำถามที่ลูกค้าของเราเนี่ยนะคะถามเข้ามาจากหน้าร้านนั่นเองค่ะคุณอิงคิดว่าคำถามเหล่านี้ยังมีอะไรที่ลูกค้าเราที่มาซื้อทองกับเราเนี่ยน่าจะต้องรู้อีกไหมคะ
<laughs> อืมจริงๆแล้วผมมองว่าถ้ามาซื้อทองเนี่ยถ้าใช้เพื่อการสวมใส่แล้วกัน
ค่ะ อืม
สวมใส่เนี่ยเราไม่ต้องคิดอะไรมากครับซื้อตอนไหนก็ได้ขายตอนไหนก็ได้
อือฮึ ค่ะ
เอาที่เราพอใจที่จะซื้อและขายก็พอแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าซื้อเพื่อเก็งกำไรเนี่ยตัวเนี้ยผมแนะนำว่าซื้อเป็นทองคำแท่ง จะดูดีกว่า
โอเคคุณอินค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะด้วยความรู้เยอะเลยคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าใครที่มีคำถามก็เหมือนเดิมค่ะสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะเราก็จะทำเป็นคลิปแล้วก็รอตอบคำถามของทุกๆคนนั่นเองค่ะคุณอินคะฝากร้านอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่ไปอ่านคอมเมนต์ในช่องของเราคนถามเยอะเลยว่าร้านอยู่ที่ไหน
ร้านผมอยู่ชั้น LG ครับอยู่เทอร์มินอล
โอเค ซ้ำอีกรอบหนึ่งตอนนี้ร้านมีทั้งหมดกี่สาขาคะ
มี10สาขาครับ
10 สาขานะคะอยู่ที่โคราชทั้งหมด
5สาขาครับ
และกรุงเทพ
5สาขาครับ
โคราชใช้ชื่อว่า
ร้านทองอึ้งเฮงหลีครับ
<laughs> ตราประตูชุมพล
<laughs> ตามประตูชุมพล
นะคะที่กรุงเทพใช้ชื่อว่า
โกสมิธครับ
โกสมิธนั่นเองนะคะแล้วก็สาขาที่เราถ่ายทำรายการอยู่ที่ Terminal 21 โคราชชั้น LG นั่นเองค่ะเปิดให้บริการทุกวันเลยเนาะตั้งแต่9โมงเช้า
ถึง2ทุ่มครับ
10 โมงเช้าไหม
10โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม
10 โมง <laughs> ตั้งแต่10โมงเช้าถึง
2ทุ่มครับช่วงนี้ช่วงโควิดครับมันเปิดได้แค่นี้
ค่ะก็มาเจอกันได้โอเคก็มาเจอกันได้เลยนะคะคลิปนี้พวกเราสองคนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย เรียบร้อยคำถาม จบแล้ว เอา
ทุกคนก็เงียบเพราะว่าทุกครั้งนะจะชอบแบบมี